สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมช่องช่องของป้านันบอนสีเนาะอ่าเดี๋ยววันนี้ป้านันก็จะมาแบ่งปันบอนสีสวยๆราคาเบาๆนะคะท่านผู้ชมอ่าเตรียมสมุดปากกาจด ชื่อบอนราคาบอนนะคะ ว่า ต้นอะไรชื่ออะไรราคาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอ่าป้านันจะบอกเอ่อสับกันไปสับกันมาเนาะเดี๋ยวป้านันนี่แน่จะลืมเองวันนี้เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ช่วงปลายปลายเดือนกันเนาะ เดี๋ยวป้านันมาจัดให้ราคาเบาๆนะคะ ไม้สวยๆ ราคาเบาๆกันเลย ต้นแรกเลยนะคะ ต้นแรกนะ น้องมีชื่อว่าริมขอบฟ้าท่านผู้ชม สวยๆเลยนะคะ ริมขอบฟ้าต้นสูงแล้วนะคะ ต้นสูงแล้วนะ แข็งแรงแข็งแรงอยู่นอกตู้นะคะอ้าวริมขอบฟ้าป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ริมขอบฟ้าแข็งแรงนะคะ ถ้าใครยังไม่มีตัวนี้ก็น่าสะสมนะคะ ท่านผู้ชม นางสวยมากนะคะ โตเต็มที่นางจะสวยมาก อ่ะ ต้นที่สองต่อมานะคะ เป็นเท้ารำไพเท้ารำไพป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ท่านผู้ชมให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ไซส์ใหญ่ๆแข็งแรงแข็งแรงกันเลยนะคะ ป้ายสวยๆกันเลย เท้ารำไพนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าองค์หญิงอนัญญานะคะ ท่านผู้ชมป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เขายุบไปนะคะ ขึ้นมาใบเดียวก่อนนะคะเพิ่งขึ้นมาใบเดียว เอาป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ หวานๆนะคะ ท่านผู้ชม สีเอ่อเขาเรียกไง สีปูนปูนอ่อนๆนะคะ อ่าให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาท ต้นต่อมาท่านผู้ชมต้นนี้ใบใหญ่ใบดกสวยจังเลย เอาป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะสามต้นสองร้อยนะคะ อันไหนที่ราคาเจ็ดสิบบาทรวมกันได้นะคะสามต้นสองร้อยได้เลยต้นนี้ป้านันลืมชื่อนะคะ บอกว่าป้านันลืมชื่อเนาะแต่นางสวยมากแข็งแรงใบดกท่านผู้ชม ดูนะคะ สวยๆกันเลย ใบดกมากเลย ใครเอาต้นนี้ป้านันเอาด้วยเจ็ดสิบบาทนะคะ อันไหนที่ราคาเจ็ดสิบบาทรวมกันได้นะคะ อ่าอันนี้จะเป็น นางวารี นางวารีโอ้โหท่านผู้ชม เริ่มออกลูกมาแล้วนะคะ ความที่ว่าเขามีหัวนะคะ ออกลูกมาแล้ว ดูนะ เปิดเปิดสวยๆเลย ต้นนี้ใหญ่มากเลยท่านผู้ชมอ่ะ ป้านันต้องได้ต่อขวดอีกแล้ว อ่าเจ็ดสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาทพร้อมลูกพร้อมหัวเลยนะคะ ลูกออกมาแล้วนะ เอาไปก็เดี๋ยวไปแตกกอด้วยนะคะอ่าเจ็ดสิบบาทนะคะ เจ็ดสิบบาท อ่าอันนี้จะเป็นบางใหญ่บางใหญ่ป้านันก็ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเลยอ่า ยกออกมาไว้เจ็ดสิบบาทเลยนะคะ ต้นนี้ต้นใหญ่ๆกันเลย ต้นนี้ใหญ่เด้อท่านผู้ชม อ่า ผีเสื้อสมุทรอ่าอันนี้ไซส์ใหญ่เหมือนกันอ่าอันนี้ไซส์ใหญ่ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทจาก ที่แต่ก่อนป้านันขายอยู่ร้อยหนึ่งยังเล็กกว่านี้เลยนะคะท่านผู้ชมอันนี้ให้เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทสามต้นสองร้อยเลือกได้รวมได้เลยนะคะ อ่านางสวหะนางสวหะป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนางสวหะนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นสีสองรักสีสองรักสีเขาจะสวยมากท่านผู้ชมก้านดำใบหนาแข็งแรง ทรงใบเขาเหมือนจอมทัพนะคะท่านผู้ชมแต่สีเขาไม่เหมือนเนาะสีเขาจะหวานกว่าจอมทัพจอมทัพนี่เขาจะแดงดุดุนะคะแดงเข้มเข้ม อ่าอันนี้จะหวานนะคะออกอมชมพูมานะคะชมพูอมม่วงอะไรประมาณนี้เนาะ อ่าป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ไซส์นี้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะ ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาท เดี๋ยวป้านันพาไปชมอันอื่นอีกเนาะ อ้าว พญาพันวังอ้าวพญาพันวัง นี่สวยๆกันเลยนะคะท่านผู้ชมนี่มีลูกแล้วพญาพันวัง พญาพันวัง สวยๆกันเลย ใครจะเอาเลือกได้เลยนะคะเลือกได้รวมได้เลย พญาพันวังป้านัน วันนี้จัดให้เลย ให้ อืม พวกที่มีลูกนอกตู้ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมเท่ากับกระถางหนึ่งได้สองต้นนี่เขามีลูกขึ้นมาแล้วต้นก็ใหญ่แล้วลูกนะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาอีกให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทสามกระถางสองร้อยเลือกได้รวมได้เลยนะคะเลือกได้รวมได้เลยไซส์ใหญ่นะคะวันนี้ไซส์ใหญ่ป้านันต้องได้ต่อขวดอ่า กล่องยาวๆไปยาวๆใหญ่ๆกันเลยนี่จอมทัพท่านผู้ชมใบหนามากจอมทัพนะคะแก่เต็มที่แล้วนะจอมทัพเอาป้านันให้ห้าสิบบาทจอมทัพห้าสิบบาทจดชื่อบอลราคาบอลนะคะราคามาให้ป้านันด้วยเนาะเพราะป้านันพูดสับกันไปสับกันมาป้านันเป็นคนลืมราคาเองเนาะ ลูกค้าอ่าช่วยช่วยป้านันหน่อยเนาะจดชื่อบอลราคาบอลที่ป้านันบอก แล้วก็ จะได้ง่ายๆขึ้นไวขึ้นเนาะอ่าอันนี้จอมทัพนะคะให้ห้าสิบบาท อ่าต้นต่อไปต้นนี้จะเป็นลูกไม้ท่านผู้ชมลูกไม้สวยๆเลยลูกไม้สวยๆเอาเดี๋ยวป้านันจัดให้เบาๆเลยห้าสิบบาทนะคะลูกไม้สวยนะคะท่านผู้ชม สีสวยๆเลย ลูกไม้สวยเลยนะคะหวานๆก็เลยให้ห้าสิบบาทนะคะ ให้ห้าสิบบาทอ่า ต้นต่อไปต้นต่อไปป้านันจะจับอะไรดี สวยทุกต้น ป้านันจะเลือกไอ้ที่ว่าแข็งแรงเนาะเอาบ่อเงินบ่อเงินนะคะป้านันให้อยู่ที่สามสิบห้าบาทสามต้นร้อยนะคะถ้าใครเอาบ่อเงินสามสิบห้าบาทสามต้นร้อย อูไก่แก้วตาเสือต้นนี้ก็ต้นใหญ่แข็งแรงท่านผู้ชม วันนี้จะจับแต่ไซส์ใหญ่เลยอะ ไก่แก้วตาเสือให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะสามต้นร้อยอ้าวสามต้นสองร้อยเอาพูดผิดอีกแล้ว ไก่แก้วตาเสือแข็งแรงแข็งแรงนะคะท่านผู้ชมดูนะคะ ความสูง ไม้บรรทัดกว่าเลย สามต้นสองร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ท่านผู้ชมดูสีหวานจังเลยสีหวานจังเลยท่านผู้ชมอาปนันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทห้าสิบบาทใบเดียวนะคะ ใบเดียวแต่สวยแข็งแรงห้าสิบบาทนะคะปนันให้ห้าสิบบาทเนอะต้นนี้นะคะน้องเป็นบอนเก่านะคะท่านผู้ชมบอนเก่าน้องชื่อว่าพันสอนโยธาพันสอนโยธาอาปนันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทอ่ามีมีอ่าต้นอีกต้นหนึ่งแอบมานะคะท่านผู้ชมต้นนี้ป้านันลืมชื่อ นี่มีสองต้นในกระถางอ่าป้านันให้เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมดูนะถ้าไปก็แยกเอาก็ได้เนาะเพราะว่าน้องคนละไซส์กันเนาะคนหนึ่งฟอร์มเตี้ยหนึ่งฟอร์มสูงเนาะไปแยกเอานะป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะพันสอนโยธา อันนี้ต้นต่อมานะคะเป็นฟอร์มกอเลยฟอร์มกอตะระแม่กุสุมานะคะอันนี้ตะระแม่กุสุมาป้านันมีตะระแม่กุสุมากับตะระแม่จันทานะคะท่านผู้ชม ตะระแม่กุสุมาอันนี้เป็นฟอร์มกอนะป้านันไม่ได้ผ่าไม่ได้เปลี่ยนกระถางดูสิเนี่ยท่านผู้ชมออกลูกมาเป็นพวงเลยท่านท่านผู้ชมถ้าได้ใครรับกระถางนี้ไปก็ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะกระถางหกหรือกระถางแปดก็ได้นะคะอาป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเลยฟอร์มกออันนี้ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทมีหนึ่งสอง สาม ลูกออกมาสี่สี่ต้นห้าทั้งต้นแม่นะคะให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทโอ้โห คุ้มสุดๆนะคะท่านผู้ชมคุ้มเลยนะคะป้านันไม่ได้เปลี่ยนกระถางน้องสักทีเนาะน้องออกลูกมาเลยตะละแม่ กุสุมา อ่า ใครสนใจต้นนี้แคปได้แคปเลยนะคะบอกว่าฟอร์มกอเนาะใครไวใครได้นะคะถ้าใครไม่ทันกระถางนี้กระถางอื่นป้านันก็มีอีกเยอะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีลูกเหมือนกันนี่หรือเปล่านะคะอ่าต้นนี้นางพลิ้วต้นนี้นางพลิ้วท่านผู้ชมนางพลิ้วมีลูกอีกแล้วกระถางนี้มีอีกลูกอีกแล้วนะคะ เหมือนกันเลยเอาป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเลยเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเนี่ยแสดงว่าเขาเป็นอ่าเนี่ยมันมันเกินปีเกินขวบเขาแล้วนะถ้าท่านท่านผู้ชมป้านันก็ไม่ได้เปลี่ยนกระถางเนาะโอ้ป้านันเหนื่อยเลย ป้านันไม่ได้เปลี่ยนกระถางสักทีเขาก็ออกลูกมาเองเลยอ่ะเจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทรวมกันสามกระถางสองร้อยได้นะคะท่านผู้ชมแต่ก่อนป้านันขายอยู่ที่กระถางละไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะคะไม่ได้มีลูกด้วยเนาะขายตั้งแต่ไม่มีลูกยันมีลูกเลยเอาตอนนี้แถมลูกไปอีกเนี่ยเห็นไหม สามกระถางสองร้อยท่านผู้ชม อ่ะต่อมาต่อมา อ่ะป้านันเอาอะไรอีกนะ อ่ะนางเรไรนางเรไรท่านผู้ชม นางเรไรนางเรไรป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเลยนะคะใครชอบสีหวานหวานฟอร์มพุ่มๆเลย พุ่มกันเลยนะคะ อือหือ ตู้นี้ อันนี้ป้านันเปิดตู้นานแล้วนะแต่ไม่ได้ยกตู้ออกนะคะป้องป้องกันหมาป้องกันแมวเนาะ ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาท สวยๆเลยอันนี้ก็อีกอันนี้ก็เป็นบอนเก่าบอนโบราณเราเนาะท่านผู้ชมป้านันก็ลืมชื่อเขาอยู่นี่แน่เพราะว่าสีสันของเขาคล้ายกันไปหมด ป้านันก็ยิ่งขี้ลืมสลับชื่ออะไรกันอยู่เรื่อยอ่าท่านผู้ชมเพื่อนๆคนรักบอนก็อย่าว่าป้านันเด้อถ้าป้านันพูดผิดก็เม้นมาบอกป้านันด้วยนะคะ ป้านันเป็นคนขี้ลืมเนาะอ่าต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลยท่านผู้ชม เป็นบอนเก่าอยู่ในกลุ่มของพวกตะละแม่พวกกลุ่มอะไรนี่แหละท่านผู้ชมป้านันลืมชื่อ ให้ห้าสิบบาทนะคะ อ่าต้นต่อมาอันนี้จะเป็นขุนสามชนขุนสามชนเอาป้านันก็ให้ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมขุนสามชนก็ห้าสิบบาทนะคะ อ่านี่บอนกาบ อ่าเสียนนาคราชอ่าป้านันก็ให้ห้าสิบบาทนะคะบอนกาบถ้าเขากัดสีเต็มที่เขาสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชมบอนกาบเสียนนาคราชนะคะป้านันเอามาแบ่งปันให้ราคาห้าสิบบาทเนาะ จับต้องได้นะคะ อ่าเดี๋ยวป้านันหยิบอะไรให้อีกนะ อ่าอันนี้ธาตุบางแก้วโอ้โหลูกเป็นกระจุกเลย ธาตุบางแก้วโอ้โหมีลูกกี่ต้นเนี่ย สองต้นในกระถางเอาป้านันให้ต้นเดียวอยู่ที่ห้าสิบบาทอันนี้สองต้นในกระถางป้านันขอเจ็ดสิบบาทเนาะ ขอเจ็ดสิบบาทสีหวานหวานกันเลยท่านผู้ชมไปแล้วเป็นได้ฟอร์มพุ่มกันเลยนะถ้าต้นเดียวก็ห้าสิบบาทแล้วอันนี้สองต้นป้านันให้เจ็ดสิบบาท ถูกสุดเลย คุ้มๆจุกๆกันเลยนะคะท่านผู้ชมนะแคปได้แคปเลยบอกป้านันนะคะ ธาตุบางแก้วสองต้นนะคะเจ็ดสิบบาทลงราคามาด้วยต้นต่อมานะคะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นเท้าจันทชนเท้าจันทชนนะคะ อ่าแล้วเท้าหิรันเขาจะใบป้อมเท้าจันทชนเขาจะใบออกยาวๆใบไทยนะคะท่านผู้ชม ต้นสี่ห้าใบเขายุบไปแล้วอันนี้เขาขึ้นมาใหม่แล้วกัดสีเลยดูนะหลอดใหม่มาแล้วนะคะอ่าเท้าจะจันทชนป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเขามีหัวแล้วเด้อให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ อ่าต้นต่อมาเอาป้านันเปรียบเทียบให้ดูอันนี้เท้าหิรันเขาจะออกใบ อ่าเขาเรียกอะไร สะโพกใบเขาจะใหญ่กว่ากันนะคะเขาจะไม่ไม่นั่นเท่าไหร่สะโพกสะโพกเขาจะมนมนอันนี้จะเป็นเท้าหิรันนะคะเอาเปรียบเทียบกันนะคะท่านผู้ชม เปรียบเทียบกันนะอันหนึ่งเท้าหิรันอันนี้ไอ้เท้าจันทชนนี่เขาจะปลายแหลมเท้าหิรันเขาจะป้อมๆนะคะ คนละทรงกัน อ่าเท้าหิรันต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะ อ่าอันนี้เขายังไม่ทิ้งใบแต่เขาใหญ่เต็มที่แล้วท่านผู้ชมเขาใหญ่เต็มที่แล้วมีสี่ใบนะคะสี่ใบนะ ต้นใหญ่กว่าเท้าจันทชนเท้าจันทชนแต่ก่อนเขาก็ใบเยอะแต่คราวนี้อ่าใบเขายุบลงเขาขึ้นหัวใหม่ขึ้นยอดใหม่มา อ่าไอ้เท้าจันทชนเจ็ดสิบเท้าหิรันหนึ่งร้อยนะคะต้นนี้หนึ่งร้อยนะคะท่านผู้ชม ป้านันให้หนึ่งร้อยอ่าใครจะเอาก็แคปรูปแล้วก็บอกป้านันเนาะ อ้าวป้านันเอาวางไว้ก่อน ใครจะเอาก็บอกนะคะ ต้นต่อไปต้นต่อไปต้นนี้นะคะต้นนี้น้องชื่อว่าสีปราดนะคะสีปราดเอาป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทท่านผู้ชมให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลยนะไม่เล็กนะคะท่านผู้ชม อ่าโนนะใกล้กัดสีแล้วนะคะ อ่าต้นต่อมาต้นต่อมาจะเป็นนางรากสดแผงนางรากสดแผงท่านผู้ชมนางรากสดแผงเอาป้านันให้อยู่ห้าสิบบาทเลยท่านผู้ชมถ้าเขาใหญ่นี่เขาสวยมากเลยนะท่านผู้ชมป้านันชอบอะไรที่ว่าเป็นแผงแต่แผงเขาสวยป้านันอ่า ทำแม่ไว้ต้นหนึ่งอันหนึ่งฮาร์ปอันหนึ่งแดงสรุปแล้วแดงอะสีสวยกว่าสีสดกว่าท่านผู้ชมอยู่ที่คนชอบเนาะ อ่าอันนี้ป้านันให้อยู่ที่กระถางละห้าสิบบาทนะป้านันมีหลายกระถางนะคะ เพราะว่านี่เนาะดูนะ อุ้ยนี่ฟอร์มนะคะลูกออกมาเป็นพวงเลยห้าสิบบาทท่านผู้ชม อ้าวใครจะเอานะมีหลายกระถางนะคะ อ่าอันนี้ อันนี้ป้านันลืมชื่อบอนเขามีชื่ออยู่ท่านผู้ชมป้านันลืมอีกอะสะดุดหน่อยนึงลืมละอับต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทบอนเขามีชื่อนะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้านันนึกได้ป้านันจะเขียนชื่อติดไปให้นะถ้าใครเอาต้นนี้เนาะหรือถ้าว่าใครรู้แล้วก็โทรมาบอกป้านันเลยต้นนี้นะคะอ้าวเขามีชื่อป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะใครอยากได้แคปเลย แคปได้แคปเลยนะคะ อ่าอันนี้นางรากสดตัวป้ายนะคะ ตัวป้ายป้านันให้อยู่ที่อ่าต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชมอ่าอย่างป้ายป้านันก็มีเด้อไม่ป้ายป้านันขายอยู่ที่ห้าสิบบาท แต่นางสวยนะคะ ท่านผู้ชมถึงไม่ป้ายนางก็สวยอยู่ที่คนชอบเนาะอยู่ที่ว่าชอบชอบแบบไหนอ่าอันนี้ป้ายต้นนี้ป้านันให้เจ็ดสิบบาท อ่าต้นนี้อันนี้เนี่ยสวยเห็นไหมป้านันว่าเนี่ยอันนี้ก็นางรากสดนะท่านผู้ชมเอาใครเอาต้นนี้นะคะ ต้นนี้ป้านันก็ให้เจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วแต่คนจะชอบเนาะว่าจะชอบฟอร์มไหนนะคะ ท่านผู้ชมเอาป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทต้นนี้นะ ดูนะคะ สวยๆรากสดต้นนี้สวยนะคะ นี่เขายุบไปแล้วแล้วเขาขึ้นมาใหม่เนี่ยสวยจ้าบเลย ท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาท อ่าใครชอบอ่าหรือใครจะชอบไอ้ไซส์ใหญ่หน่อยไซส์ใหญ่ไปเปลี่ยนกระถางเอาเลย ต้นนี้ไซส์ใหญ่ ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทใหญ่ๆกันเลยนะคะ ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ รากสดนะคะ อ่าต่อมาชมพูทวีป ชมพูทวีปต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ชมพูทวีปต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะ อ่าชอบต้นไหนก็บอกเนอะ อ่าต้นต่อมาเอาเล็กกว่ากันหน่อยนึง เล็กกว่ากันหน่อยนึงเอาป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ต้นนี้นะคะเจ็ดสิบบาทนะ ชมพูทวีปนะคะ อ่าต้นนี้ก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยนี่ ตู้นี้นะคะหนึ่งร้อยบาท นางพลิ้วนางพลิ้วยังมีนะคะห้าสิบบาทนะคะป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนางพลิ้ว นางพลิ้วสวยๆกันเลยท่านผู้ชมอ่านี่เท้าพันตาเท้าพันตาให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลยนะคะเอาเดี๋ยวป้านันยกให้ดูสักกระถาง เท้าพันตายังมีจำนวนอยู่นะคะท่านผู้ชมสูงใหญ่ใบใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะเท้าพันตาเนอะ อ่าใหญ่เลย สูงความสูงไม้บรรทัดหนึ่งอันนี้จะเป็นพระนารายณ์ อ่าพระนารายณ์นะคะพระนารายณ์ใบก็ดกนะคะมีสี่ห้าใบนะคะพระนารายณ์ป้านันก็ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทห้าสิบบาทกันเลย ท่านผู้ชมเอาอะไรก็บอกนะเขาจะคล้ายๆกันนะท่านผู้ชมอาดูเอานะ คล้ายกันสีสวยพระนารายณ์เท้าพันตา พระยาพันวัง ดูนะคะชอบต้นไหนบอกเลยนะคะ นี่หลวงราชเสน่หาสองต้นในกระถางนะคะท่านผู้ชมกัดสีสวยแล้วนะคะแข็งแรงแล้วสองต้นในกระถางป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะถ้าต้นเดียวป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทอันนี้เขาไซส์ใหญ่หน่อยนึงเนาะท่านผู้ชมสวยแล้วนะดูนะ ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทสองต้นนะคะ อ่าต่อมาต่อมา ต้นนี้เรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์เรียกทรัพย์ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะท่านผู้ชมเรียกทรัพย์นะคะสวยเด้อท่านผู้ชมสวยเด้อใครยังไม่มีรีบจับจองกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสุรพลสุรพลมีหน่อแล้วนะคะมีหน่อมาแล้วนี่นะหน่อน้อยๆออกมาแล้วนะ สุรพลป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสุรพลนะคะ ดูนะสีเขาสวยเด้อ อันนี้จะเป็น อ่า ปราสาททองปราสาททองนะคะท่านผู้ชม ปราสาททองปราสาททองไซส์ใหญ่ๆป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะไซส์นี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาต่อมานี่จะเป็น อ่า สีมหาโพธิ์สีมหาโพธิ์นะคะท่านผู้ชมกำลังกัดสีมาแล้วเด้อฟอร์มสวยๆป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเองอ้าวสีมหาโพธิ์ใครยังไม่มีก็น่าสะสมนะคะบอนตัวนี้สวย สวยมาก ต่อมาปีกกินนารีปีกกินนารี ดูนะแม่นี้เขาใบใหญ่นะคะท่านผู้ชมแม่นี้เขาใบใหญ่สะโพกใหญ่ ดูนะปีกกินนารีกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้เจ็ดสิบบาทไซส์ห้าสิบบาทก็มีแต่เล็กกว่านี้นิดนึงนะคะท่านผู้ชมอ่าอันนี้ป้านันจะมาอ่าแนะนำตัวนี้ก็สวยเป็นบอนเก่าที่สวย อ่าเขามีชื่อว่า เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ออกหลวงสุรศักดิ์ท่านผู้ชมออกหลวงสุรศักดิ์นะคะเป็นบอน ตับ วีรชนเนาะตับตับอะไรนะ ป้านันก็ลืมชื่อไม่ใช่วีรชนตับอะไรล่ะ ออกหลวงสุรศักดิ์ อืมนะ นี่เขามีลูกต้นนี้ถ้าใครเอานะคะเดี๋ยวป้านันแยกหน่อให้เนาะป้านันมีแค่กระถางเดียวแต่มาอยากแนะนำสวยๆอ่าถ้าใครเอาหน่อนี้ป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทใครเอาหน่อเล็กป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทถ้าใครจะเอาก็โทรมาบอกป้านันเดี๋ยวป้านันจะแยกรอแล้วสามวันแล้วค่อยเดินทางกันนะคะ อืม ใครจะเอาบอกนะมีห้าสิบบาทกับเจ็ดสิบบาทนะคะเดี๋ยววันนี้ป้านันจะแยกหน่อไว้รอนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็จะพอประมาณนี้ก่อนเนาะป้านันก็จะบอกพอประมาณนี้ก่อนถ้าต้นไหนต้นอะไรที่ป้านันไม่ได้บอกนะคะป้านันไม่ได้บอกไม่ได้พูดก็ทักมาถามกันได้นะคะท่านผู้ชมก็จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่นี่แหละสามสิบห้าสิบเจ็ดสิบหนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ชมโทรมาได้เบอร์โทรป้านันก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้านะคะเบอร์โทรป้านันนะคะ ค่าส่งป้านันเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะแต่ถ้า โอนเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทแต่ถ้าปลายทางป้านันก็จะบวกเพิ่มยี่สิบบาทเป็นเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ถ้าว่าสนใจต้นไหนต้นอะไรก็จดชื่อบอนจดราคาบอนมาให้ป้านันด้วยเพราะว่าพูดสลับกันไปสลับกันมาป้านันนี่แหละลืมเองนะคะ ก็จดมาด้วยเนาะช่วยช่วยป้านันไป ป้านันก็ขอ อ่า พาชมแม่ๆแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้านันด้วยนะมาดูป้านันพามาชมเอ่อพญาพันวังฟอร์มกอป้านันดูเนี่ยป้านันไม่ได้ผ่าสักทีแดงแป๊ดเลยนะเนี่ยเนี่ยพญาพันวังนะคะใบเขาจะบิดพลิ้วพลิ้วหน่อยๆนะคะปลายเขาจะบิดเขาจะสวย ป้านันชอบพญาพันวังนะคะป้านันก็มีจำนวนให้เด้อพญาพันวังมีห้าสิบบาทกับเจ็ดสิบบาทนะคะห้าสิบบาทยังไม่มีลูกเท่าไหร่นะคะใบก็ดกอยู่ห้าสิบบาทนะคะสี่ใบแต่ถ้าว่าไอ้ที่ว่าก้านเดียวแล้วสีเข้มๆแล้วมีลูกติดมาด้วยป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะเพราะว่าถ้าใครผ่าเป็นหรือว่าอะไรเนี่ย ไปสามารถไปขยายพันธุ์ได้แต่ถ้าไม่ผ่าก็คือเขาพร้อมออกลูกนะคะป้านันจะขายอยู่ที่ห้าอ่ะ ที่ว่ามีลูกติดไปเจ็ดสิบบาทนะคะอ่า สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็จะพอประมาณนี้เนาะถ้าใครสนใจต้นไหนต้นอะไรที่ป้านันยังไม่ได้พูดนะคะที่ป้านันยังไม่ได้พูดก็ทักมาถามได้นะคะ ถ้าถ้าป้านันมีป้านันก็จะได้จัดให้ไปเลย ถ้าว่าป้านันยังมีจำนวนอยู่แล้วป้านันจะได้จัดให้เลยนะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะป้านันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะเพื่อจะได้เวลาป้านันทำคลิป ใหม่มามันจะได้เด้งไวๆนะคะจะได้รู้ก่อนเขานะคะ สำหรับวันนี้ป้านันก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ